นี่นะคะเป็นรถที่อองดูไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะคะตอนนี้เขามาถึงที่นอร์เวย์แล้วขับขี่สบายมากๆเลยค่ะดูค่ะน่ารักมากคือแบบ cute มาก อันนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นทีวีก็ได้เห็นไหมคะมันจะเป็นแบบว่ากล้อง แล้วก็แบบธรรมดา คือแบบ เจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะ คันนี้นะคะสตาร์ทที่สองแสนกว่าโครนเองอ่ะแล้วก็เป็นรถรักโลกนะคะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ ขับง่ายมากๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยเดี๋ยวดูตรงนั้นค่ะ คือเจ๋งมากๆเมื่อกี้อองได้ไปลองขับดูแล้วนะ ที่แรกนะคะอองกะว่าอองจะซื้อคันนี้ ข้างใน แล้วก็ ข้างบนจะเป็นแบบนี้ แต่เสียดายที่ข้างหลังอะเบาะมันจะเล็กไปนิดนึงนะ ราคานะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่สองแสนเก้า โครนอยู่ที่ล้านนิดๆนะคะ ล้านกว่าบาทนิดๆแต่คือมันเจ๋งมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้องจะมาแก้ตัวนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรามาเก็บเห็ดเราก็ได้ไปเยอะพอสมควรแต่วันนี้เราจะมาแก้ตัวกันค่ะ วันนี้นะคะคือข้างบนบ้านของคุณพ่อสามี แกบอกมาว่าเห็ดเริ่มโตแล้วแล้วก็มีเห็ดดอกใหญ่ๆเยอะมาก วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ว่าเราจะได้เห็ดกันเยอะหรือเปล่า ตามองไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ เหลืองๆที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ คือเห็ดหมดเลยนะคะ นี่คือเห็ด Kantarell หรือที่บ้านเราเรียกว่าเห็ดมันปูนะจ๊ะ ปีนี้ Kantarell เยอะมากๆเลยค่ะ ดอกสวยอวบอั่นใหญ่น่าทานมาก ใช่ไหมอามิโก้ อามิโก้เป็นตัวช่วยหาเห็ดนะคะ นี่นางก็จะดมๆแบบนั้นเห็นไหมคะ ดมๆมาแล้วก็เจอเห็ด นี่เลยอามิโก้เก่งมากเลยหาเห็ดเจอด้วย
Gud, se der borte, det er en sånn skikkelig stor klase.
Video.
ดูตรงนู้นตรงตะกร้าของอองวางไว้อะกลุ่มนั้นใหญ่มาก ทุกคนดูตรงนี้ อันนี้คือแบบ เยอะมาก
Se den store her nå, du.
โอ้ นี่เราก็ได้แบบเยอะมากๆแล้วนะคะแต่เราก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆเพราะเดินลงมายิ่งเจอเยอะดอกใหญ่ด้วย โอ้โหสุดยอดเลยอะ อามิโก้หยุดอามิโก้หยุดอามิโก้อย่ามาตรงนั้นเห็ดเยอะมากตรงเท้าอามิโก้เห็นไหมคะ ดูดอกนี้ สุดยอดดูความอ้วนของมัน โอ้โหแบบ สุดยอดมาก ชอบเก็บเห็ดที่สุดในโลกเลย เราก็มาเจออีกหนึ่งกลุ่ม แล้วดู ตะกร้าของเรา หมาป่า <laughs> อามิโก้คือหมาป่า เห็ดอีกแล้วค่ะ อันนี้ สไตล์ซอฟนะคะก็คือเห็ดผึ้งหวานแต่ดูแล้วไม่ค่อยโอเคอ่ะดูแล้วเหมือนเขาเน่าเลยอ่ะ แต่ตรงส่วนดอกได้อยู่นะคะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาไปแกงรวมๆกันผสมกัน เห็ดที่เราเก็บวันนี้ค่ะ อลังการมาก เห็ดเยอะมากเลยเนาะอามิโก้เนาะ เห็ดเยอะมากเลยสนุกมากเลย <laughs> เดี๋ยวจะเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อค่ะ ดอกใหญ่มากอามิโก้ สุดยอดเลย อันนี้จะเป็นพริกซอฟนะคะ ชนิดนี้อร่อยมาก ของโปรดของอองเลย ที่อองทานนะคะ จะมีอยู่แค่สามชนิดนะคะ จะเป็นพริกซอฟ Kantarell จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น steinsopp หรือว่าเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ แต่อองจะเก็บอันเล็กๆ เพราะว่าอันใหญ่อะชอบมีหนอน เราไม่ค่อยทันพวกหนอนมันหรอก มันมากินก่อนเราไปแล้ว
นี่ที่สุดของที่สุดค่ะ เดี๋ยวมีอีกตรงนู้น มีชนิดนี้แข็งมาก ปัดปัดคนนิดนึง สุดยอดไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่ได้เยอะมากแล้วก็หนักมากๆเลย มีแต่ดอกสวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อลังการมากๆเลยค่ะ อองมีสามเห็ดนะคะ steinsopp พริกซอฟแล้วก็ Kantarell วันนี้อองจะทำผัดกะเพราให้คุณสามีกิน แล้วของอองจะไปทำแกงเห็ดแซ่บๆนะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ ไปกันค่ะ
อันนี้อองจะทำแกงเห็ดนะจ๊ะ วันนี้จะทำแกงเห็ดรวมจ้า นี่สุดยอดไปเลย นี่นะคะเป็นเห็ดที่อองฝานเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้อองจะเอาไปแกงนะจ๊ะ มีสามเห็ดจ้ะ เห็ดสามชนิด มีเห็ด เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ด Kantarell เห็ดมันปูนะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดสไตล์พริกซอฟนะจ๊ะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ก็เป็นเห็ดที่เราเก็บมาวันนี้ หิวข้าวพูดติดอ่าง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างเห็ดแล้วก็มาแกงเห็ดกันเลย พอน้ำเดือดแล้วนะคะ อองก็ใส่ หอมแดงพริกตะไคร้ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกรอบค่ะ แล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไป
เสร็จแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วอองก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดรวมสามชนิดนะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอสักพักหนึ่งอ่ะ เวลา น้ำที่เราพอต้มเห็ดไปสักพักหนึ่งอ่ะ น้ำจะออกมาจากตัวเห็ดอีก เราก็จะทำให้น้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ใส่ไปแค่นิดเดียวพอ ใส่ผงชูรสลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมารอดูเห็ดใกล้ๆจะสุกกัน แล้วเราก็ค่อยทิ้งมะขามลงไป แล้วก็ชิมรสชาติ สุดท้ายใส่ใบแมงลักลงไปเลยจ้า นี่นะคะ แล้วก็ปิดไฟ อองชอบแบบคลีนคลีนแบบนี้นะคะ บางคนเขาก็จะใส่ใบย่านาง แล้วก็ ใส่แบบ ผักนู่นนี่นั่นเพิ่มไปได้นะคะ แต่อองชอบกินแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำมะขาม ใส่มะขามเปียกด้วย มันจะเปรี้ยวๆ นัวๆ แบบคลีนคลีนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดของเราวันนี้ อาหารของอองวันนี้นะคะ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอด แล้วก็ มีแกงเห็ด เห็ดที่เราไปเก็บมาวันนี้เองค่ะ หน้าตาน่าทานมาก นี่นะคะ เราจะทำผัดกะเพราค่ะ เราก็เอาเห็ดไปล้างนะคะ พอล้างเสร็จเราก็มา ผ่าแบ่งครึ่งนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วเราก็จะใส่กระทะ เพื่อที่จะผัดเอาน้ำที่อยู่ในตัวเห็ดออกนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่คือเสียงน้ำที่อยู่ในตัวเห็ดนะคะ เราจะผัดจนกว่าน้ำที่อยู่ในตัวเห็ดออกให้หมดนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็ดชนิดนี้นะคะ น้ำเยอะมาก นี่คือน้ำที่ออกมาจากตัวเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ต้มแล้วก็ไม่ได้ต้มสิ เราผัด ผัดให้แห้ง แล้วก็ให้น้ำออกจากตัวเห็ดให้หมด
นี่เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เราไม่ได้ต้มเห็ดนะ คือเราจะผัดเห็ดแต่ว่าน้ำมันออกมาจากตัวเห็ด ดูภาพแล้วอาจจะเหมือนว่าเราต้มเห็ดหรืออะไร แต่มันไม่ใช่นะคะ รอน้ำแห้งออกไปให้หมดเลยค่ะ
พอน้ำแห้งแล้วนะคะ เราก็ผัดเห็ดต่ออีกสักแป๊บหนึ่งผัดให้แบบว่าเขาแห้งสนิทแล้วเขาจะมีความแบบว่าเป็นสีไม่ไหม้นิดนึงนะคะ สีน้ำตาลเข้ม แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปผัดกะเพรากันเลยค่ะ นี่นะคะคือถือว่าเห็ดได้ที่แล้วนะคะ แบบนี้แห้งแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้แบบนี้นะคะ พร้อมที่จะทำผัดกะเพรากันแล้วค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะคะ พริกกระ กระเทียมแล้วก็ใส่หมูสับลงไป ตามด้วย หอมหัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะผัด หมูให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะทิ้งใบกะเพราลงไปนะคะ กะเพราเห็ดแบบแห้ง รับรองว่าแซ่บมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เพราเห็ดเสร็จแล้วค่ะ เห็ดที่เราไปเก็บมานะคะ เราก็มาทำเป็นพิซซ่าได้ เราก็ผัดก่อนแล้วก็ใส่พริกไทยใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้าพิซซ่าแบบนี้ ชีสเน้นๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าอบกันเลยนี่นะคะ พิซซ่าเห็ดจ้า อร่อยมากค่ะ มีเห็ด มีชีส มีหมู แล้วอองใส่พริกไปด้วยนะคะ นี่เห็ด เห็ดที่เราเก็บมา
อืมอืม
อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ ลองไปทำดูเลยกันนะคะ สำหรับเห็ดนะคะที่เราเก็บมาวันนี้ ที่เหลืออองก็จะเอาไปแบ่งให้ญาติของคุณสามี โอเคค่ะทุกคนวันนี้อองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะอองอ่านทุกคอมเมนต์แล้วอองก็ตอบกลับทุกคอมเมนต์นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อองด้วยค่ะวันนี้อองขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย